สวัสดีทุกๆท่านจ้า สวัสดีทุกๆท่านเด้อจ้ะมื้อนี้กลับมาพบกับผึ้งสาวเลยเหมือนเดิมนะคะเนาะ ผึ้งสาวเลยจะมาดูจะมา พามาเที่ยวแก่งคุดคู้ของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณแก่งคุดคู้ บ้านน้อยอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ มื้อนี้กะผึ้งสาวเลยจะพามาเบิง ร้านอาหารนะคะ กลุ่มสตรีอาสาพัฒนาเปิดทุกวันหกโมง หกโมงเช้าถึงสิบแปดนาฬิกาเด้อจ้ะ อันนี้จะเป็นทางลงของ ไปกินอาหารค่ะ จะเป็นโซนอาหาร โซนอาหารของ กลุ่มสตรีอาหารพื้นเมืองของแก่งคุดคู้เด้อจ้ะ มา เบิงอาหาร อันนี้จะเป็นซุ้มอาหาร ซุ้มอาหารเฮาลงเฮาเฮาลงมากินข้าวที่ เป็นซุ้มอาหารค่ะ อันนี้จะเป็นดอนซุ้มอาหารเด้อจ้ะ จะเป็นอาหาร อันนี้มื้อนี้ มื้อนี้เป็น บ่ไม่บ่แม่นวันหยุดค่ะ ทุกๆวันก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเด้อค่ะ เพิ่นจะมานั่งกินข้าวอยู่หม้องนี้ อันนี้จะเป็นบริเวณแก่งน้ำ บริเวณแก่งแก่งคุดคู้มื้อนี้น้ำมันขึ้นค่ะ น้ำมันขึ้นค่ะ มืดฝนมาแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มอาหารของกลุ่มสตรีอาสาพัฒนา ของบ้านน้อยนะคะเนาะ มันมีทางขึ้นทางลงขึ้นไป จะเป็นชิลๆกับบรรยากาศแก่งน้ำโขงแม่น้ำโขงของ อำเภอเชียงคานค่ะ อันนี้เป็นทางแก่งคุดคู้ขึ้นไปนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นบันไดขึ้น อันนี้ก็จะเป็น ทางเข้าร้านอาหารนะคะ วันนี้ก็บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นักท่องเที่ยว เพิ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเป็นพวกร้านอาหาร อาหารเพิ่นก็แซ่บอยู่เด้อจ้ะ ผึ้งสาวเลยมาซิมเบิ่งได้แล้วค่ะ มื้อนี้ก็เป็นร้านอาหารหลากหลายนะคะเนาะ อันนี้เพิ่นกับ ตอนเย็นนะคะ มื้อนี้บ่มีนักท่องเที่ยวปานใดนะคะเนาะ นักท่องเที่ยวก็บ่หลาย อันนี้ก็จะเป็น กุ้งแผ่น
กุ้งทอดจ้า
กุ้งทอด
จิ้มหลอดก็มีลูก
กุ้งทอดแพห้าสิบบาท นี่จะเป็นน้ำมะพร้าวสดสิบบาทจ้า
เอาไหม
โอ้ อันนี้จะเป็นตะกร้าสาน ของฝากจากเชียงคาน
จำได้ครับ
จ้าจ้า อันนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะ
หลอดไหม
ร้านอาหารจะเป็น พวกต่างๆนานาเด้อจ้ะ ร้านอาหารกลุ่มสตรีอาหารพื้นแก่งคุดคู้ หลากหลายเมนูนะคะ ร้านอาหารก็เยอะแยะอยู่นะคะเนาะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็บ่หลาย กะขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจผึ้งสาวเลยกะ เข้ามาแล้วก็กดเลิฟกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ